สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทรายจะพาเพื่อนๆไปเก็บ Alien Artifact ที่หายไปของสัปดาห์ที่ สาม ก็ถ้าเกิดใครจำกันได้ในคลิปที่ทรายลงไปนะคะ มันจะมีแค่ สี่ อัน ตอนนี้ก็จุดที่หายไปมันมาเกิดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บมันกัน ก็มันจะอยู่ที่ Rainbow Rental นะคะ มันจะอยู่ที่ริมชายหาดทางด้านล่างซ้ายของเมือง Holly Hatchery ค่ะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากน้องเต้ยวัชระประมูลศิลป์ด้วยนะคะ เขาเอามาบอกเพราะว่าตอนนั้นทรายก็ลงภาพแผนที่ไปไม่รู้ด้วยว่ามันมีการอัปเดตแล้วนะคะ เวลาที่เรามาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เราไปบ้านหลังที่มันเป็นสีส้มค่ะ มันจะอยู่ข้างในนะคะ เปิดเข้าไปเนี่ยก็จะเจอเลยแบบนี้ ก็เรียบร้อยนะคะ ในสัปดาห์ที่สาม ถ้าเก็บของเก่าสี่อันแล้ว เก็บอันนี้ก็คือครบแล้วค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ เพื่อนๆสามารถช่วย support ทรายได้โดยการไปที่ Item Shop กดที่ Support a Creator ทางด้านขวาล่าง พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็น Creator Code ของทราย แล้วก็กด Accept จากนั้นก็ซื้อสินค้าได้ตามปกติเลยค่ะ การซื้อสินค้านี้นะคะ ก็จะช่วยทำให้ทรายสามารถทำคอนเทนต์ตรงนี้ต่อไปได้นานๆ และถ้าเกิดใครอยากจะ โดเนทผ่าน True Money Wallet ก็สามารถ โดเนท มายังเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนของจอได้เลย สำหรับคลิปนี้ทรายขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ